ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ อัปเดตคิวงานการแสดง รายงานการแสดงของค่ายเพลงในทุกๆมื้อคือเก่า เช้านี้พบพ้อกับแอดมินในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกงดรับงาน 1 วัน พักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าน้องยูริวันนี้มีไลฟ์สดแบรนด์ดานิกนะคะ ส่วนบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็จะมีไลฟ์สดกับน้องมาแต่ที่บ้านดำ โปรดติดตามรับชมรับฟังได้ตามนี้นะคะพี่น้องค่ะ สรุปรายงานการแสดงเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้อง เป็นอยู่ที่อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ คนอัญญะคือเก่าค่ะพี่น้อง ดูจากภาพฟ้องด้วยภาพ นั่นคือบรรยากาศด้านหน้าเวทีของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เมื่อคืนนี้ก็ยังลดแลกแจกแถมคือเก่าค่ะพี่น้อง เมื่อคืนเป็นผ้าห่ม ที่นอนที่บอสบิ๊กได้มอบให้กับ FC แฟนคลับที่มาร่วมงานนะคะพี่น้อง เมื่อวานนี้เป็นสบู่เป็นของมงคลเพิ่นว่า แต่เมื่อคืนนี้เป็นผ้าห่มเป็นที่นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้มาจากไส เพิ่นได้มาจากการไลฟ์สดแล้ว แตกล้านแตกแสนค่ะพี่น้อง เพิ่นกับบริษัทห้างร้าน เพิ่นกะมอบเป็นของสมนาคุณให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลาวกะมานำมาทำบุญต่อให้ FC แฟนคลับด้านหน้าเวที ชื่นชมในความรักความเมตตาความห่วงใย FC แฟนคลับของเพิ่นหลายๆ ก็ขอให้บอสบิ๊กเจริญรุ่งเรืองในทุกๆมิตินะคะพี่น้อง ทุกๆงานที่ไปร่วมงาน เขาก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ให้ได้ชื่นชม แล้วก็มอบให้กับ FC แฟนคลับอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้องคะ อีกหนึ่งข่าวดีในโพสต์เช้านี้ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง น้องน้ำอูน มนูญชัยนะคะพี่น้อง รายงานบอกว่าขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้มอบโอกาส ขอบคุณพี่ๆทีมงาน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมา ให้พ่อๆแม่ๆ ให้ FC แฟนคลับได้ชื่นชม และขอบพระคุณทุกยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์จากพ่อๆแม่ๆ พี่ FC ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกๆท่านด้วยนะครับ แฮชแท็ก ส่ำนี้บ่ฮัก แฮชแท็ก ส่ำนี้บ่ฮัก แฮชแท็ก น้ำอูน มนูญชัย แฮชแท็ก น้ำอูนโตเกียวมิวสิก ขอแสดงความยินดีกับน้องน้ำอูน เพลงส่ำนี้บ่ฮัก พุ่งทะยานเข้าสู่ 1,100,000 วิวค่ะพี่น้อง ปรบมือรัวๆให้กับน้องน้ำอูน มนูญชัย ศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก พิธีกรประจำวงโตเกียวมิวสิกเป็นอย่างยิ่งค่ะพี่น้อง ขอแสดงความยินดีกับน้องอีกหนึ่งกำลังแรงใจค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะพี่น้องนั่นคืออัปเดตคิวงานการแสดงรายงานการแสดงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคให้ FC แฟนคลับได้รับทราบได้ติดตามกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นอันว่ามื้อนี้เฮาพักผ่อนหย่อนใจสักหนึ่งวัน แต่ถ้าใครสนใจจะไปดูน้องยูริไลฟ์ก็ได้ดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องมาแต่ไลฟ์ก็ได้แนะนำที่บ้านดำนะคะสำหรับมื้อนี้แอดมินขอโตลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
ให้พ่อหมอจูจูสู้เอาขวัญพ่อแม่พี่น้องทางบึงกาฬพรเจริญเอาขวัญมาอยู่หน้าเวทีมาม่วนกับของเฮาโตเกียวมิวสิคในมื้อนี้เอาพ่อหมอไปเฮา
เอาวันนี้สุภาพกล่าวเด้อพี่น้องเด้อ
พนมมือขึ้น
ขวัญสู่เจ้าลายก็คืนเมื่อมา กายาว่าไปเรื่องวันเอ่ยไปสิเอ่ย กายาว่าไปเรื่องวันเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย เสียงเขาว่ามาเยอะขวัญเอ่ยเมื่อคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังขีดก็ล้างให้กันดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำตาให้นา จงเป็นสุขเถิดเอ่ยจงสุขเถิดนา
ข่าวสลบตอนนี้รุ่งเช้าเกิดการเหยียบกกกัน เหยียบคอกันเนื่องจากแย่งผ้าห่ม โครงการผู้บ้านฟินแลนด์ห่มให้ครับผู้ใดห่มอันนี้แล้วอย่าเรียกคือหอดผู้บ้านฟินแลนด์ได้เด้อเอาไปลงติ๊กต็อก ชีวิตเออใจเย็นใจเย็น ฟังนี่ไหมเนาะ ขอบคุณแบรนด์อย่างก่อนให้เรื่องซื้อเพิ่นอะไรก่อน เออนั่นล่ะพีพีพีโดอยู่ ไหนผมให้เพราะคนที่มีแฟนนะ ใครมีแฟนแล้วไม่ให้ หมดแล้วนะ หมดแล้วอ่ะ ขอบคุณดอกนี้แล้วมั้งโอ้ยดอกไม้นี่